สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฟังเรื่องที่จะทำให้คุณมองเทพนิยายในแง่ใหม่กันนะคะ เรื่อง Sun Moon และ Talia ต้นฉบับที่แท้จริงของเจ้าหญิงนิทรา ที่มืดมนและโหดร้ายกว่าที่คุณคิด กษัตริย์องค์หนึ่ง มีพระธิดาชื่อทาเลีย เมื่อเธอเกิดมา พระองค์ได้เชิญหมอดูมาทำนาย แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่อนาคตที่สดใส เจ้าหญิงน้อยจะตายด้วยเส้นด้าย คำทำนายที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล กษัตริย์ตื่นตระหนก ห้ามเส้นด้ายทุกชนิดในพระราชวัง ไม่ให้ผ้าฝ้าย เชือก หรือสิ่งใดที่เป็นเส้นใยเข้ามาใกล้พระธิดา แต่โชคชะตาไม่เคยให้ใครได้หลบหนีง่ายๆ ยิ่งพยายามหลีกเลี่ยง มันยิ่งเข้าใกล้ ทาเลียเติบโตขึ้น เป็นหญิงสาวที่งดงาม แต่ชีวิตที่ถูกจำกัดทำให้เธอกระหายในสิ่งที่ไม่เคยเห็น วันหนึ่ง เธอเห็นหญิงชราปั่นด้าย ด้วยความอยากรู้ที่เกิดจากการถูกห้ามมาตลอดชีวิต เธอจึงยื่นมือเข้าไปสัมผัส ทันทีที่เส้นด้ายแทงเข้าไปใต้เล็บ ร่างกายของเธอก็ตกสู่ความมืดนิรันดร์ ทาเลียไม่ได้ตาย แต่เธอก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่ เธอหลับไหลในสภาพที่น่าสยดสยอง ไม่ตื่น ไม่ตอบสนอง แต่ยังคงหายใจอยู่ กษัตริย์ไม่อาจทนเห็นพระธิดาในสภาพนี้ จึงนำเธอไปซ่อนไว้ในปราสาทท่ามกลางป่าใหญ่ วางเธอไว้บนเตียง และทิ้งเธอให้เน่าเปื่อยไปกับกาลเวลา หลายปีผ่านไป นักล่าคนหนึ่งหลงทางเข้ามาในปราสาท เขาเดินผ่านห้องโถงที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงและใยแมงมุม จนมาเจอทาเลียที่นอนอยู่
Yes.
เธอยังคงสวยงามเหมือนเดิม เหมือนเป็นศพที่ไม่เน่าเปื่อย เขาหลงไหลในความงดงามที่ผิดธรรมชาตินี้ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนั้นโหดร้ายที่สุด นักล่าได้ใช้ร่างกายของทาเลียที่หลับไหลอยู่ เธอไม่สามารถต่อต้าน ไม่สามารถปฏิเสธ ไม่สามารถหลบหนีได้ เขากลับมาเยี่ยมเธอเป็นประจำ เหมือนเธอเป็นตุ๊กตาส่วนตัวของเขา และในที่สุด เธอก็ตั้งครรภ์ ทาเลียคลอดลูกแฝดสองคนขณะที่ยังหลับไหลอยู่ ความเจ็บปวดของการคลอดไม่สามารถปลุกเธอได้ เธอให้กำเนิดลูกไม่รู้ตัว ลูกทั้งสองถูกเรียกว่า Sun และ Moon พวกเขาต้องดูดนมจากแม่ที่ไม่รู้ตัว ชีวิตที่เริ่มต้นจากการละเมิด วันหนึ่ง ลูกน้อย Sun ดูดนิ้วแม่ และดูดเส้นด้ายที่ฝังลึกใต้เล็บออกมา ทาเลียตื่นขึ้น เพียงเพื่อพบว่าตัวเองมีลูกสองคน
No.
และไม่รู้ว่าพ่อของพวกเขาคือใคร ความสับสน ความกลัว และความรู้สึกถูกละเมิด เธอตื่นขึ้นมาสู่ฝันร้ายที่แท้จริง นักล่าเปิดเผยว่าเขาไม่ใช่แค่นักล่าธรรมดา เขาคือกษัตริย์ที่มีพระมเหสีอยู่แล้ว เขาได้ใช้ทาเลียเป็นเครื่องเล่นลับ พระมเหสีรู้เรื่องและโกรธมาก เธอวางแผนแก้แค้นที่โหดร้ายกว่าสิ่งใดที่คุณเคยจินตนาการ พระมเหสีสั่งให้จับเด็กทั้งสองมา และบอกแม่ครัว ให้ฆ่าพวกเขา แล้วทำเป็นอาหาร เธอต้องการให้ทาเลียกินลูกของตัวเองโดยไม่รู้ตัว แม่ครัวที่ใจดีไม่อาจทำตามได้ เขาซ่อนเด็กไว้ แล้วใช้เนื้อแพะแทน แต่ทาเลียไม่รู้ว่าเธอกำลังถูกหลอกให้กินสิ่งที่น่าสยดสยอง พระมเหสียังไม่พอใจ เธอสั่งให้เตรียมกองไฟเพื่อเผาทาเลียทั้งเป็น แต่ขณะที่เปลวไฟกำลังลุก กษัตริย์ก็กลับมาพอดี เมื่อเขาเห็นว่าของเล่นคนโปรดของเขากำลังถูกทำลาย เขาโกรธมาก เขาสั่งให้เอาพระมเหสีของเขาเองไปเผาแทน เสียงกรีดร้องของเธอดังก้องไปทั่วปราสาท ในที่สุด กษัตริย์ก็ได้แต่งงานกับทาเลีย เขาได้สิ่งที่ต้องการ ภรรยาที่เขาควบคุมได้ตั้งแต่เธอยังหลับไหลอยู่ ทาเลียถูกบังคับให้ยอมรับโชคชะตาของเธอ เลี้ยงดูลูกที่เกิดจากการละเมิด และใช้ชีวิตกับชายที่ทำร้ายเธอขณะที่เธอไม่รู้ตัว และนี่คือต้นฉบับที่แท้จริงของเจ้าหญิงนิทรา ไม่ใช่เรื่องราวแห่งความรักแท้ แต่เป็นเรื่องราวแห่งการละเมิด การแก้แค้น และการยอมรับโชคชะตาที่โหดร้าย เทพนิยายสมัยโบราณมันไม่ได้สวยงามเหมือนที่เราคิด กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ เพราะสัปดาห์หน้า เราจะมาเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ในนิทาน ที่คุณคิดว่าคุ้นเคย อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณชอบเรื่องที่เล่าวันนี้ และแชร์ให้เพื่อนๆ ที่คิดว่าเทพนิยายสวยงามอยู่ แล้วพบกันใหม่ค่ะ